ส่งงานครับ ตกปลากดบ้านพระแก้วนะครับ ไม้ใกล้บ้านนะครับ โดยเหยื่อ ตกปลากดเซียงเมี่ยงอุบลราชธานีครับ พอได้ ต้มอยู่ครับ พอได้ผัดได้แกงอยู่ ฮะ ไปทำกับข้าวครับ มันมานกันนะครับนานาครับ นี่ สนุกสนานกันครับ ใครที่สนใจเหยื่อนะครับ เช่นเคยครับ สแกน คิว อาร์ code นะครับ ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ หรือหรือจะพิมพ์ชื่อ เหยื่อตกปลากดเซียงเมี่ยงนะครับที่แฟนเพจ Facebook นะครับ สั่งจองกันเลยเลยนะครับ ถ้าอยู่ในอุบลนะครับ ส่งในอุบลประมาณหนึ่งวันนะครับ ถ้าต่างจังหวัดประมาณ สองสาม วันถึงนะครับ คักหลาย